นะ
อ่ะ
ก็บอกกันต่อกันไปแชร์กันไป
วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาทำบุญสังฆทานครับ
โซเชียลนะ
ใส่ซองเฉยๆเหรอ
เอามีไว้แชร์ในสิ่งที่ดี นะอย่าไปคอมเมนต์อะไรสิ่งที่มันไม่ดีมันก็กลายเป็นข้อ
อ๋อ ใส่ไป 101ป่ะ
ศีลถูกพังไป
เนี่ยพาน้องเข้ามาทำสังฆทานครับวันนี้
นะ แล้วก็อยู่ในเพศฆราวาสก็มี
ทำบุญสักหน่อยครับ
ศีลห้านะแต่วันไหนที่ คุ้นๆหน่อยก็
อ่า
ศีลแปดก็ได้นะแต่เว้น
เดี๋ยวจะมาถวายครับ
ไดเอท นะภาษาคุณแดงเหมือนทหาร
ทำบุญหน่อยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บ
ไม่ใช่
อ่า
ข้อมูลกันมันก่อน โอ้ แม่ ไลฟ์สดเลยอ่ะ
ไม่ใช่ไลฟ์สดทำคลิปครับทำคลิป
อะไรเนี่ย15 Pro Max 30,000 กว่า
ขาด10 บาท50,000
ได้ 50,000นะเนี่ย อ้าวโอ้โห เอานะเปิด น้ำมนต์ใส่ปากเลยนะ อิมานิภยังเต สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ ยามา เต นิ สัพพะ นิ สัพพริวารานิ ปฏิคันหันตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะ เพื่อ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ทาน และเครื่องไทยธรรม แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับเครื่องสังฆทาน และเครื่องไทยธรรม ของข้าพเจ้าทั้งหลาย และ เครื่องทำบุญ เครื่องรับสังฆทานแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ สาธุ นะ อันนี้หลวงพ่อทำอะไรเนี่ย ปิดเท่านั้น เป็นกุศโลบาย เราจบจ้องนี่นะคาถาวลีวลีไปแล้วนะ ยะถ วาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง จัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุภวะพลัง โสทิภพยังสุขังพลัง ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุ ตังโสขังวิชรังพุทโธสาธุด้วยทานบารมีด้วยจากพระนี้ที่โดยรับทานบารมีของพระเป็นที่เป็นทางสงฆ์ทาน ซึ่งเป็นผู้ที่หายพยาธิโรคขอให้ได้ความดี เป็นผู้มีสมบัติที่เป็น เข้าสู่มรรคผลนิพพานคือทาง อมตะก็คือไม่ต้องมาเกิดไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร สารคือการพ้นจากการเกิด ให้จบให้สิ้นขอจงได้รับโอกาสนี้ สาธุจัตตารโอธรรมาวัฏันติ นาบุญนะ ไหนลูก ไปเรื่องไหนกันนะ
อยู่ เรียกวาวีค่ะ
วีเนี่ยนะ
จากคลองทวีบางแดง
ไอ้บางแดงนะ
มีรองน้ำ
อ๋อแต่ก่อนมาซื้อมาอยู่นั้น ว่าเยอะ ไอ้เข้าสารแดงอ่ะ
อ๋อสารแดง
สารแดงธรรมศกก่อนเป็นมีโรงเรียนไอ้สตรีวิทย์
ค่ะ
สตรีวิทย์อะไรนะสองสาม
ใช่สตรีวิทย์สอง
อ๋อแล้วจบสตรีวิทย์กันเหรอ
ไม่ค่ะ
อะไรที่ไหน
หนูเชียงใหม่
เชียงใหม่เหรอ จาวิระนะ พ่อเป็นคนไหนวะ
แต่นครค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
เราอยู่ใครอยู่ใกล้จาวิระเหรอ
เมื่อก่อนหนูอยู่แถวสถานีรถไฟ
อันนี้รถไฟเชียงใหม่นะ
ใช่ใช่
อ๋ออาขับสกูตเตอร์เสียไปแล้ว ก็วิศวะรถไฟเจ้าของเองเอง เขาเหมือนกัน พาณิชย์
ค่ะ
พาเองของโรงเรียนเก่า
น้องสาวคนลาว
ลำแท้ๆนะลำแท้ๆลำแท้ๆเป็นชาวคนลาว
น้องสาวคนลาว คนลาว
เกี่ยวอะไรคนลาว
พามาเที่ยวเลยค่ะน้องสาว อ๋อ แก่มีคน
โอ้โหเก่งนะไหมไหม โอ้ยเจริญจะตายอย่างเงี้ย แล้ว40,000เหรอเนี่ย50,000นะ
ขาด10 บาท50,000ครับ
ประมาณ50,000นะ
ครับ
หย่อนหน่อยๆหย่อนนิดนิด
โอ้นี่อัปเดตเลยนะเนี่ย
<laughs> หย่อนนิด
15 Pro Max อีก
นิด
ครับผม
หย่อนนิดนิด เอาพี่ตัดเอานี่
อ่ะไป
คิวรอกันเท่าไหร่นี่กว่าจะได้เนี่ย
เอาไอ้นี่
ไม่ได้จองครับ
จองไว้สีไทเทเนียมค่ะหลวงพ่อแต่ว่าไม่มี เลยได้สีนี้ค่ะ
อ๋อ ไทเทเนียมแพงกว่าอีกเหรอ
ใช่ไทเทเนียมก็
60,000 กว่า
ใช่ค่ะ จ้าจ้า
อ่ะเดินดู
ไปที่โบสถ์ก่อน
บริเวณรอบพระครับ
แล้วเดี๋ยวค่อยมา
เบิ่งโบสถ์โอ้โหโบสถ์เพิ่นงามครับ
พุทธนาบุญนะคุณโยมนะได้มา
อ่ะ ถ้ามาเบิ่งโบสถ์ครับ เนี่ยผู้ใดว่างก็
ฟังรีวิว
เข้ามาได้เด้อที่นนทบุรีครับ
ได้บูชา
วัดคลองขวางเดี๋ยวไปดูโบสถ์ข้างใน
ของหอมของรูปไร้เนาะ เราไม่เข้าใจมัน
โหสวยมาก
ในพระไตรปิฎกอาตมาก็ถ่ายทอดว่า เครื่องรูปไร้ของหอมก็คือดอกไม้ธูปเทียน
สวยหลายครับ
นะธูปนะ
ผู้ใดว่างก็
มาจุด นะดอกไม้คือของหอม
มาทำบุญได้ครับมาทำบุญได้
การปิดทอง
วัดคลองขวาง
หรือว่าทำให้
ที่นนทบุรีครับทางออกไปสุพรรณเด้อ
องค์ พระมหาสังคายนะ
ทางออกไปสุพรรณครับ
ได้มีรูปโฉม
ได้ว่างก็มาทำบุญได้ครับ
งาม นะ อานิสงส์ก็
พา
จะมาก็คือไม่มี
เด็กหน่อยมาทำบุญครับ
ได้ทำความปิดทองแล้วก็เก็บกระดาษใส่ทุกอย่างให้เรียบร้อยนะ
อยู่หน้าโบสถ์
พาเด็กหน่อยมาทำบุญ
ทำให้วัดป่า
ฮะ
ไปไหมค่ะสองคนไหมหรือเอาคนเดียววันที่เลย
ขอโมทนาบุญคุณโยมทุกท่าน
หนึ่งสองสาม
ยิ้มงามๆยิ้มงามๆ
หนึ่งสองสามเดี๋ยวนะแป๊บนึงให้มันแฟนเห็นโบสถ์แบบนี้สูงอ่ะ หนึ่งสองสาม สวย หนึ่งสองสาม โอเค น้องถ่ายไหมคะถ่ายไหม
มาไทยเขานะ
เดี๋ยวแป๊บนึงถ่ายให้น้องก่อน น้องเผ็ดที่ไหนหนึ่งสองสาม ให้เท้าชิดขอบมันจะดูสูง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อ๋อจะถ่ายด้วยเหรอ เอาจะเอากล้องสดหรือว่ากล้องแต่ง
เอา อันไหนที่ก็ได้สวยๆอ่ะ
เอออันนี้ก็ได้
เดี๋ยว
เดี๋ยวนี่เหรอเจ๊จังมากเลยเชียว หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม น้องถ่ายไหม
เซลฟี่เรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีสวัสดีครับ มา เดี๋ยวพาเดินชมวัดแป๊บหนึ่งครับ
ระวัง
พาเดินชมวัดแป๊บนะ สถานที่ก็กว้างขวางอะ ผู้ใดว่างก็เข้ามาเด้อครับ วัดคลองขวางที่ จังหวัดนนทบุรีใหญ่นะ เป็นวัดที่ใหญ่ครับ เป็นวัดที่ใหญ่ มีน้ำตกด้วย ใครอยากมาเซลฟี่ถ่ายรูปครับ ใครอยากมาเซลฟี่ถ่ายรูปได้สบายครับ มีน้ำตกนะ มีน้ำตกนะ เนี่ย น้ำตกน่าเที่ยวฮะ เห็นปะ มาเซลฟี่ น้องน้อง น้ำตก น้ำตก เอ้ย นี่มีน้ำตกด้วยครับ มีน้ำตกด้วยครับ โอ้โห งามครับ ถ้าได้ว่างก็เข้ามาเที่ยวด้วยครับเด้อมาถ่ายรูปมาเซลฟี่ครับได้สบาย วันเสาร์อาทิตย์คนหนาสิหลายครับ วันเสาร์อาทิตย์คนหนาสิหลาย
ให้โฟกัสที่
อันนี้เป็นคือโบสถ์ครับ อันนี้คือโบสถ์ ผู้ใดว่างเข้ามาเที่ยวได้ครับ เดี๋ยวพาไปดูทางใน เดี๋ยวผมจะได้ทำคลิปลงใหม่เนาะ เข้ามาดูข้างใน น้ำตกงามครับ ผู้ใดว่างก็เข้ามักเซลฟี่มักถ่ายรูปครับ เข้ามาได้ครับ วัดคลองขวางที่จังหวัดนนทบุรี นนทบุรีฮะ ให้ภาพบรรยายเนาะ ก็เดินเที่ยวชมไปเรื่อยๆฮะ นนทบุรี ได้มาชมบรรยากาศ น้องๆก็ขึ้นไปไหว้พระข้างบนฮะ ที่โบสถ์ บางทีเฮาได้มีโอกาสว่างก็มาทำบุญฮะเทศสังฆทานเฮาก็ชีวิตเฮาก็มีความสุขเนาะ เฮ็ดให้เฮาแบบ ทำมาค้าขายก็มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าน่ะคิดดีทำดีสิ่งดีๆก็ตอบแทนฮะ เฮาอย่าไปคิดหลายไปคิด บ่ดีใส่ผู้ใดครับ มันจะเป็นผลบ่ดีเข้ามาในชีวิตครับคันเฮาคิดดีทำดีแล้วก็หมั่นทำบุญฮะผู้ใดสิว่าหยังเฮาก็ซ่าง เมื่อเฮาบ่รับครับ สิ่งไหนที่บ่ดีมันก็สิย้อนกลับคืนสู่ โตของผู้นั้นล่ะครับ คันเฮาคิดดีทำดี สิ่งดีๆมันก็สิกลับเข้ามา ผู้ใดคิดร้ายเฮาเฮาบ่ต้องไปสนใจ คันเฮาไปสนใจนี่เขาก็คือเข้าทางเขาเลยครับ คันผู้ใดคิดร้ายใส่เฮา เฮาบ่สนใจ แล้วก็ผลร้ายนั้นมันก็สิกลับย้อนคืนสู่คนที่ใส่ร้ายเฮา นี่แหละคือ สัจธรรมของชีวิตเนาะ สัจธรรมของชีวิต เฮาคิดดีทำดีเฮาก็ได้รับผลดีๆตอบแทนฮะ วัดเพิ่นก็โอ้โฮ เพิ่นเฮ็ดดีนั่นเป็นกุฏิครับ นั่นเป็นกุฏิครับ สร้างเป็นกุฏิของไผของมันครับ เป็นกุฏิฮะ กุฏิของพระเพิ่น อาศัยเนาะโอ้โฮ เป็นกุฏิแบบนี้ดีเลยครับ หลังหนึ่งประมาณน่าจะแสนกว่า200,000มีแต่ไม้ กุฏิเพิ่นงามครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบวัดฮะ เนี่ยกุฏิเพิ่นงามคัก เดี๋ยวซูมให้เบิ่งครับ เนี่ยกุฏิไม้ เพิ่นเฮ็ดติดกันเลย ยาวเลยครับกุฏิ อันนี้คือกุฏิใหม่ครับ ผู้ใดว่างก็เข้ามาทำบุญเด้อครับ วัดคลองขวาง ที่จังหวัดนนทบุรีครับ คันมาทางบางบัวทองก็สิออกทางสุพรรณครับ เส้นสุพรรณ เอาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวทำคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ